บ่ผ่านบ่ผ่าน
ถามก็มันจะไปถึงพ่อลอย
เออสามลูก
เบิ่งตบให้
โอ้ยสุกเบิดแล้วอันนั้นจัก้
ลุกมาแล ว
สุกบ่สุกบ่ย่านย่านมันกวง
เพาะไหนมันซ้ำของเพิ่น
บอกบอกจะแล้วแต่พ่อมันว่านี่
สุกน่ะบ่ย่านดอกบักแตงน่ะมันสุกเบิดแล้วบักแตงโทนนั่นย่านแต่มันโลมนั่นเด้
มันมาลบเราแต่ก็ลงเสาเองโอ
สุกสุกเบิดสุก
้
สุกเบิด
บ่เหลือบ่
นี่นะหน่วยนี่เนี่ยเนี่ยนี่
เปลือกบ่นี่มันเปลือกบางจนว่านี่เห็นบ่นี่
นี่ที่ตรงเนี่ยเนี่ยโอ้ยเปลี่ยนไหม
พ่อข้าบักแตงมานี่
วายขายจนเจ๊งเฮานี่แหละ
ขายจนเจ๊งมาเต้
เออ
บ่ได้ขายจนรวยนะ
ที่ให้จะโคกันลอยเดียว
ครูครูครูเขากินพลตอนได้บ่ได้กินพลหน่วย
บ่พอกินดอกเอาอีกลอยหนึงให้จะพ่อ
เอาให้เอ็ดมา
จะได้ให้เราสองร้อยเจ็ดสิบอิ่ม
นี่หยังอีก
แถมไม่อีกนะแถมมือดอกหน้าให้แต่เอาบ่ถึงสองร้อย
แตงสองร้อยแถมอีกร้อยหนึ่ง
เอาเรียกเอา มาขายเองแล้วว่า
เอาให้พนักงานเลือก
อ่านผมเลือกก็ได้ถูกได้มาดิสองคนเลือกบัดนี้
อ้าว
อ๋อ
เออเออเออมีหยังเรียงหน่วยเกียงหล่อนๆแม่นอยู่
ผู้เลือกกับปลูกบักแตงสุกบ่สุกก็บ่ฮู้ละ
สุกกันสุกทุกหน่วยล่ะเอาครบแล้วน่ะ
คันบ่เขาทัก
แถมจังหน่วยบัดนี้แถมสอง
เอาเปลือกมาเปลี่ยนกับป้า
แถมสองก็ใส่อีกสองหน่วย
อันนี้อันนี้
พอแล้ว